คำขวัญจังหวัดเพชรบุรี เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม คำขวัญนี้สะท้อนถึงความเป็นเมืองเก่าแก่ ที่มีทั้งความรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และธรรมชาติ จังหวัดเพชรบุรีจึงได้ชื่อว่าเป็น เมืองเก่าที่มีชีวิตของประเทศไทย เขาวังคู่บ้าน หมายถึงพระนครคีรี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาวัง พระราชวังบนยอดเขาอันงดงาม ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ เป็นสัญลักษณ์คู่เมืองเพชรบุรีมาจนถึงปัจจุบัน ขนมหวานเมืองพระ เพชรบุรีได้รับสมญาว่า เมืองขนมหวาน เพราะมีขนมไทยหลากหลายชนิดที่ขึ้นชื่อ เช่นทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน และขนมหม้อแกง ความหวานอร่อยนั้นเกิดจากน้ำตาลโตนดแท้ ซึ่งเป็นผลผลิตท้องถิ่นคุณภาพดี เลิศล้ำศิลปะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปกรรม โดยเฉพาะ ศิลปะพื้นบ้านเพชรบุรีเช่น งานปูนปั้นฝีมือช่างเมืองเพชร ที่วิจิตรงดงามมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ วัดมหาธาตุวรวิหาร และวัดเกาะแก้วสุทธารามเป็นตัวอย่างเด่นของศิลปะแบบเพชรบุรี แดนธรรมะ จังหวัดเพชรบุรีมีวัดวาอารามเก่าแก่จำนวนมาก เช่น วัดมหาธาตุวรวิหาร วัดกำแพงแลง วัดใหญ่สุวรรณาราม สะท้อนถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมะ อีกหนึ่งแห่งของไทย ทะเลงาม เพชรบุรีมีชายทะเลที่สวยงามและโด่งดัง โดยเฉพาะชายหาดชะอำที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ นอกจากนั้นยังมีหาดเจ้าสำราญ หาดปึกเตียน และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอีกด้วย คำขวัญจังหวัดเพชรบุรีจึงรวบรวมความโดดเด่นของจังหวัดไว้ครบถ้วน ทั้งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตเรียบง่ายแบบเมืองพระ และความงดงามของธรรมชาติ ทั้งภูเขาและทะเล ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ